บริษัท เดอะไพร์ทอน จำกัด เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนการจัดการประกวดมิสแกรนด์นครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญในการรับผลิตอาหารเสริม และเครื่องสำอางแบบครบวงจรหรือ โอ อี เอ็ม ภายใต้มาตรฐานสากลเช่น จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี และ HALAL ในครั้งนี้ บริษัท เดอะไพร์ทอน ได้สนับสนุนการเป็นสปอนเซอร์ให้กับกองประกวดมิสแกรนด์นครศรีธรรมราช สุรินทร์ สุโขทัย ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งแสดงถึงบทบาทที่สำคัญในด้านการส่งเสริมกิจกรรมระดับประเทศอีกด้วย บริษัท เดอะไพร์ทอน จำกัด มีส่วนร่วมในการสนับสนุนและเฟ้นหาสาวงาม ผู้ชนะแคมเปญการประกวดมิสแกรนด์นครศรีธรรมราช สุรินทร์ สุโขทัย ปี สองพันยี่สิบห้า โดยบริษัทได้มอบโอกาสในการสนับสนุนผู้เข้าประกวดที่มีศักยภาพผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เชื่อมโยงกับผลิตภัณฑ์และแนวทางการส่งเสริมความงามและสุขภาพ นอกจากนี้ เดอะไพร์ทอน ยังเน้นการทำการตลาดผ่านสื่อออนไลน์อย่างเข้มข้น เพื่อโปรโมทและผลักดันสินค้าในเครือของบริษัทในหลายช่องทาง รวมถึงการสนับสนุนการประกวดและแคมเปญต่างๆของมิสแกรนด์นครศรีธรรมราช สุรินทร์ สุโขทัย ปี สองพันยี่สิบห้า นี้อีกด้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะ กรีนค่ะ อุไรวรรณ อัศตูค่ะ ซี อี โอ เดอะไพทอนค่ะ
สวัสดีค่ะ โอปัทวีค่ะ
ค่ะ สำหรับกรีนนะคะ ก็สนับสนุนทุกเวที แต่เราด้วยความที่มิสแกรนด์เป็นเวทีของคนไทย เราก็สนับสนุนคนไทยด้วยความที่กรีนเองอะค่ะ เป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ผลิตสินค้าให้คนไทยในการทานหรือว่าแบบว่าเราอยากขายหลักๆลูกค้าเราคือคนไทย เราก็เลยเหมือนแบบอยากสนับสนุนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เวทีเนี้ยเป็นเวทีที่แบบสนับสนุนความสามารถของน้องๆอะไรเงี้ยค่ะ เราเลยมองเห็นว่าเฮ้ยเราน่าสนับสนุนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้จักกับ พี ดี ด้วยเนาะ รู้จักกับน้องด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ไม่รีรอที่น้องขอมาก็สนับสนุนเลยค่ะ ก็เราน้องๆกีนจะมีทีมทำ research ให้ก่อนว่าการที่เราสนับสนุนเนี่ยเราได้อะไรบ้างอ่าบริษัทได้อะไรบ้าง แล้วเราได้โปรโมททางด้านไหนบ้าง แล้วแล้วผลตอบรับในการที่ที่เราสนับสนุนนะคะได้อะไรบ้างอะไรเงี้ย เราจะมีทีมงานทำให้ค่ะ การที่ เดอะไพทอน ได้ก็คือได้การรับรู้ด้วยเนาะ ได้ได้เพราะว่าสิ้นปีเนี้ยค่ะ กีน่ะจะมีโรงงานที่สองเป็นเครื่องสำอาง คู่ความสวยความงามอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราเลยเหมือนแบบว่า open อยากให้นางงามทุกคนรู้จักหรือว่าคนไทยทุกคนรู้จักผลิตภัณฑ์ของคนไทย แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจาก เดอะไพทอน เรา
แปลว่าเราก็จะมามองหาผู้บริหารหน้าใหม่จากเวทีนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
เรากำลังหา ซี อี โอ คนใหม่จาก มิสแกรนด์ นะคะ ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนได้ไป
ใช่แล้วเราอยากอยากให้น้องๆทุกคนที่มาประกวดที่เนี่ยค่ะดึงศักยภาพของตัวเองแล้วก็โชว์ความสามารถของตัวเองมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่แบบว่าน้องๆทุกคนจะทำได้เพราะว่าเนี้ยเป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่ เรารู้สึกว่าเราภูมิใจในตัวคนไทยนะที่คนไทยมีเวทีดีๆแบบนี้ที่จะให้ทุกคนได้โชว์ความสามารถของตัวเองแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมโปรเจกต์กันอย่างเงี้ยค่ะเรามองเห็นความสำคัญตรงนี้ด้วย
อันดับแรกก็จะเป็นกาแฟนะคะ ทำไมถึงต้องเป็นกาแฟ เพราะว่า เดอะไพร์ทอน เองได้สมญานามจากลูกค้าว่าถ้าจะผลิตสิน ถ้าจะผลิตกาแฟต้อง เดอะไพร์ทอน เท่านั้น ลูกค้ามาหาเราเดินมาหาเรามาจะแบบกาแฟเยอะมาก กินก็เลยเป็นคนหนึ่งที่ ด้วยความที่กินเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานกาแฟ ตื่นเช้ามาทานกาแฟและทุกทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ อย่างโอเองก็เป็นคนที่ชอบทานกาแฟอะไรเงี้ยค่ะ เราเลยทำสินค้าตัวแรกคือกาแฟ เพราะว่าเป็นสินค้าที่มีทุกบ้าน เราก็เลยเหมือนแบบว่า อุ๊ย อยาก อยาก อยากได้เปอร์เซ็นต์ของ target ของแบรนด์ยักษ์ใหญ่เนาะ แบรนด์ยักษ์ใหญ่ปีหนึ่งมูลค่าในการที่เขาทำตลาดอะค่ะ
ใช่
เยอะมาก ปีละประมาณ สองหมื่น ล้านเลยนะคะ แต่ เดอะไพร์ทอน อยากได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนแบบว่าไปแชร์ margin เขามา ก็ประสบความสำเร็จค่ะ ได้ ได้ตามใจที่ตัวเองอยากได้อะไรเงี้ย แล้วก็จะมีสินค้าตัวที่สองจะเป็น
คอลลาเจน
คอลลาเจนค่ะ คอลลาเจนจะมีทั้ง target เป็นทั้งคนแก่ พ่อแม่พี่น้องเราด้วยความที่แม่กินเองก็อายุ เจ็ดสิบ แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราทำสินค้าขึ้นมาให้ตอบโจทย์ทั้งยายทั้งพ่อแม่พี่น้องเราทานเองอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ส่งต่อให้ลูกค้าเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็น เอ่อ ดรจีจะมีตัวชงดื่มด้วย เป็นรสชาติเปรี้ยวหวานสำหรับวัยทำงานสำหรับสาว สามสิบสี่สิบ วัยทำงานอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเป็น เป็นการตอบโจทย์ด้วยในตัว
ก็คือได้ทุกวัยค่ะตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงผู้ใหญ่นะคะก็ไม่ได้มีแค่นี้อย่างเดียวก็จะมีโปรตีนด้วยมีไฟเบอร์มีดีท็อกนะคะแล้วก็มีตัวบำรุงผิวก็อย่างเช่นวิตามินซีอะไรเงี้ยค่ะก็มีแคปซูลก็มีนะคะที่โรงงานเราเนี่ยมี
ใช่ค่ะ ค่ะ
one stop service เลยครบวงจรแล้วก็มีมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันสองนะคะแล้วก็มาตรฐานสากลด้วยค่ะ
หลักๆจะเป็นออนไลน์ค่ะ เพราะกีนอะมาจากแม่ค้าออนไลน์เนาะ ก็คือหลักๆจะเป็นออนไลน์เลย จะ อ่า ทุก ทุกแพลตฟอร์มที่เรา ที่เราทำเลยค่ะ มีทั้งระบบตัวแทนด้วยอะไรเงี้ย แต่ตัวแทนสมัยเนี้ยอย่างของกินเองกินมาจากแม่ค้าออนไลน์ที่เป็นระบบตัวแทนจ๋า แต่ณตอนเนี้ยค่ะ เป็นแม่ค้าที่สามารถสร้างตัวตนได้ ยิง ad ตัวเองขายได้หรืออะไรเงี้ยค่ะ จะเป็นลักษณะเป็น partner กับเจ้าของแบรนด์มากกว่า จะไม่ได้แบบว่าเป็นระบบตัวแทนที่แบบว่าดูแลกันแบบจ๋าๆเลยค่ะ ก็คือแล้วถ้า เอ่อ ณ ตอนนี้อย่างออฟไลน์เองก็มี มีบ้างที่แบบว่าลูกค้าเองอ่ะ เป็นเหมือนแบบว่าเขาต้องปรับตัว เพราะณตอนนี้ใครที่ไม่ได้อยู่ในระบบ ระบบออนไลน์อะค่ะ ร้านค้านั้นน่ะไม่สามารถอยู่ได้เลย สมัยนี้จะเห็นว่าทุกคนไลฟ์ ไลฟ์สดขาย มีทั้ง อ่า TikTok Shopee Facebook
Facebook Lazada
อะไรเงี้ยค่ะทุกอย่างหมดเลย ทุกคนปรับตัว มันเป็นการ มันเป็นการปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่เนาะ ตั้งแต่เริ่มโควิดมา ใครที่แบบอยู่แค่ออฟไลน์อย่างเดียว คุณต้องขึ้นมาบนหน้าแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วอะไรเงี้ย เพราะขนาด ยักษ์ใหญ่ พวกที่แบบว่าเป็นห้างสรรพสินค้าเองเขาก็จะมีแผนกที่เป็นไลฟ์สดหรือว่าขายแบบออนไลน์เลยนะคะ
ก็มีแล้วเหมือนกัน ใช่ นอกจากนี้ยังมีในประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีนำส่งออกต่างประเทศด้วยค่ะ ไม่ใช่ขายแค่เฉพาะประเทศไทย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พูดมาเนี่ย ก็คือเนี่ยแหละ มัน มันถึงเป็นวันนี้ที่เรามาเฟ้นหา เค โอ แอล หรือว่าน้องๆที่มีความสามารถ แล้วก็มีความรู้เรื่องนี้ หรือว่าใครที่โชว์ศักยภาพดึงจุดเด่นของตัวเองขึ้นมาได้เนี่ย ก็เลยเป็นจุดที่เราต้องมาที่นี่แหละ หาที่นี่แหละ แล้วเราอยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่าในหนึ่งในนั้นเนี่ยจะเป็นใครบ้าง
การเป็นแม่ค้าแล้วก็รักผลิตภัณฑ์ของตัวเอง present ทำยังไงก็ได้ค่ะ เราอะรักเราเอง รักสินค้าเราเอง มันจะทำให้เราอะเอ่อประสบความสำเร็จในในสิ่งที่ตัวเองตั้งเอ่อตั้งใจทำเนาะก็คือ เพียงแค่คุณใส่ใจแล้วก็มุ่งมั่นทำมันนะคะยังไงมันก็สำเร็จแน่นอนกินกินเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้คัดเลือกจากการที่คุณต้องสวยต้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะเพียงแค่คุณมีการ create งานคุณเหมือนแบบว่า present ทำยังไงก็ได้จากสมมุติว่าแค่กาแฟธรรมดาแต่ทำยังไงก็ได้ที่ให้คนสนใจว่าทำไมเขาต้องซื้อกับคุณ อย่างนี้ค่ะก็คือทำยังไงก็ได้ที่ให้ลูกค้าสนใจว่าการ present ของคุณทำ content ทำยังไงถึงจะโดนใจผู้บริโภคอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำสื่อให้เราว่าเราจะเลือกคุณไปเป็น partner เรา
ในแพลตฟอร์มไหนบ้าง
ก็ทุก ทุกคนมีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วใช่ไหมคะ สามารถ search เข้าไปได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่า เดอะไพร์ทอน หรือว่าโรงงานรับผลิตอาหารเสริม โรงงาน เดอะไพร์ทอน จะขึ้นทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี เอ่อ YouTube หรือว่าจะเป็น Google นะคะ ก็จะขึ้นหมดทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ